สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวเป็นสกุชชี่ที่เอิ่มเป็นแบบนี้นะอยู่ในเนี้ย ที่เราเออเป็นแบบสะสมเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยแบบที่ร้านนะที่ที่บ้านมีเยอะมากนะนะ โอเคนะ หยิบมาเลยนะ ชิ้นแรกจะเป็นจัมโบ้ครัวซองนะตำหนิคือนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูความสโลว์กันนะคะ นี่นะ ต่อไปเลยนะคะ จะเป็นแป้งหอมแม่ปูนะ อันนี้คือรีบรีบลงชิ้นนะ เพราะว่าใกล้ถึงเวลาลองได้แล้ว ต่อไปอิมจินะ <coughs> คูเดทามะ ก็จะเป็นเยี่ยมโร มินิบันมินิอะไร ใครเกินหน้าตลก แล้วก็จะเป็นสตรอเบอรี่ มีแท็ก แล้วก็จะเป็นสกุชชี่เนี่ยเขาเรียกว่าอะไร เป็นสกุชชี่เด้งนะ แต่ว่ามันเป็นรุ่นเก่ามาที่สุดในโลก เอาใครจะไปจะเป็นไอติมนะ โอเคก็ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ บ๊ายบาย